มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีออกจากป่ามาเข้าป่าค่ะ แม่นแล้วค่ะ ฟังบ่ผิดดอกออกจากป่าเพื่อมาเข้าป่าอีกคือเก่า มื้อนี้ก็ได้เวลาใกล้สิเที่ยงแล้ว เราก็มาจัดแต่งแบ่งบายเอาแนวอยู่แนวกินค่ะ มื้อนี้รับหน้าที่เป็นหน่วยส่งเสบียงค่ะ เอาข้าวมาส่งทีมงานค่ะ มื้อนี้กินข้าวป่า เพราะว่างานเร่งค่ะ คันสิคืนไปกินอยู่บ้านมันก็สิเสียเวลาเนาะ ถามว่าไกลบ่ มันก็บ่ไกลดอกค่ะ ประมาณห้าหกโล แต่ว่ามันก็สิเสียเวลาเอามาส่งก็ฟ้าวกินฟ้าวแล้วฟ้าวเฮ็ดงานค่ะ เพราะว่าเพิ่นเร่ง เพิ่นฟ้าวถมที่ค่ะ เพิ่นฟ้าวถมให้มันแล้วก่อนที่เพิ่นจะปล่อยน้ำคลองลงมาค่ะ เพราะว่าดินที่เอามานี่ก็เป็นดินนาค่ะ เพิ่นลอกนาเอามาถมที่สวนปาล์มค่ะ ต้องฟ้าวเอาดินออกก่อน เพราะว่าน้ำคลองสิมา เพิ่นสิเอาน้ำลงนาเฮ็ดนาปังค่ะ ที่หม้องนี้ก็จะเป็นสวนปาล์มค่ะ สวนปาล์มเพิ่นก็ปลูกไปครึ่งหนึ่งแล้วล่ะ นี่ เพิ่นก็สิปลูกอีกฝั่งหนึ่งค่ะ อันนี้มันแม่นดอกอิหยังบุค่ะ เกิดเต็มเลยเต็มสวนปาล์มหมดเลยค่ะ เบิ่งช่วยกันเด้อดอกอิหยัง ไผรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันแหน่ค่ะ นี่หม้องที่เราไปเอาดิน นี่นา เดี๋ยวมึงไปอยู่นี่ก็เห็นค่ะ นี่ลอก ลอกดินออกจากนาค่ะ เพราะว่านามันสูง นามันสูงแล้วทีนี้มันเก็บน้ำบ่อยู่ค่ะ ก็เลยอยากลอกนาเอามาถมสวนปาล์มค่ะ นี่แล่นนำกันสองคันค่ะ แล่นแต่เจ้าของเฮ็ดแต่เจ้าของนี่ล่ะ มันเฮ็ดทันอยู่ นี่เราก็สิถอยถอยถอยไปเท เป็นหยัง คันถามว่าเป็นหยังคือได้ถอย เป็นหยังคือบ่ไปกลับรถ มันกลับบ่ได้ค่ะ มันบ่มีหม้องกลับรถ เราได้ถอยเอา เพราะว่าดินมันสิหล่มค่ะ มันเป็น มันเป็นแอ่งแหมค่ะ มันเป็นแอ่งอยู่หม้องนั้น แล้วทีนี้บัดยามน้ำคลองเพิ่นปล่อยน้ำคลองลงมาเนาะ น้ำคลองมันจะซึม ซึมลงมาอยู่หม้องนี้ แล้วมันก็สิเฮ็ดให้เป็นแอ่งน้ำ น้ำซึมอยู่หม้องนั้นค่ะ เพิ่นก็เลยอยากถม ถมแล้วก็สิเอาปาล์มไปปลูกค่ะ คันเอารถเข้ามากลับนี่ก็คือรถก็สิจมค่ะ รถมันจะจม เราก็เลยได้ถอยยาว เสียเวลาแหน่ก็ช่างมันค่ะ นี่มันบ่ไกลเดะ ใกล้ใกล้ค่ะ คันลัดทุ่งได้ก็อยากลัดอยู่หั้นล่ะ มันหั้งเป็นที่ของผู้อื่นก็เลยลัดบ่ได้ค่ะ ก็เลยเที่ยวอ้อมเอาก็บ่ไกลดอกค่ะ บ่เป็นหยัง อันนี้ก็สิมาเสียเวลาแต่นำถอยไปเทนี่ล่ะค่ะ เพราะว่ามันกลับบ่ได้ คันเอาหน้าเข้าแล้วไปกลับรถแฮ่งรถจมแล้วมันแฮ่งสิเสียเวลาก่อนเก่าค่ะ นี่ก็ถอยยาวยาวไปเลย รถไถก็ รถไถเฮ็ดก็บ่ทันค่ะ รถไถเกรดบ่ทันเลย เพราะว่ามันบ่ไกลเดะ สองคันแล่นช่วยกันเนาะ สวนปาล์มเลานี่ ถือว่าจบว่างามค่ะ เป็นดินทามแล้วบัดนี้ น้ำคลองก็ซึมมาตลอดปีเนาะ โอ๊ย บอกเลยว่าจบค่ะ นี่งานเข้าอีกแล้วนี่เห็นบ่ ขนาดว่ารถไถซื่อซื่อเดะนี่ รถไถก็ยังจมค่ะ คันซั่วเอาสิบล้อเอาหน้าเข้ามาแล้วมา กลับรถมาอยู่ข้างในนี่เรียบร้อยค่ะ ขนาดรถไถยังจม นี่นี่เราก็สิมาจัดแต่งแบ่งบายค่ะ อ้ายตังเลาก็สิมาคล้องโซ่คล้อง ดึงสลิงค่ะ คล้องโซ่ต่อสลิงไว้ดึงรถกันขึ้น คันนี้อ้ายวุฒิก็สิเป็นคนขับค่ะ อ้ายวุฒิว่าจั่งซี้ล่ะ โอ๊ย สุนทร สิลงไปเอามึงจั่งใดล่ะบัดนี้ เลาว่าจั่งซี้ล่ะ เออ จมแล้วจมอีกค่ะ นี่ ต่อโซ่ต่อสลิงเรียบร้อยบัดนี้ อ้ายวุฒิเลาก็สิถอยรถไปเทดินออกก่อนค่ะ พอเทดินออกแล้วเราก็สิไปถอยไปดึงเอารถไถขึ้นค่ะ นี่ถอยลงมา บัดนี้ท้องถังลมจู๋เด้อบัดนี้ได้ไปขวดเอาดินออกค่ะ คันถามว่าน่ะ บัดถอยไปดึงกันคือถอยได้ เอ้า อันนี้มันรถเป่าจ้า รถเป่ามันก็ได้หั้นล่ะ แต่ว่าคันมันรถหนักมันก็ไปบ่ได้ล่ะ รถหนักมามันก็จม เสียเวลาเราซื่อซื่อค่ะ นี่ดึงกันขึ้นแล้วเรียบร้อย เราก็มาเก็บเครื่องเก็บของขึ้นรถไว้ค่ะ อีกบ่โดนก็จมอีกนี่ มื้อนี้ มื้อหนึ่งนี่จมบักสองรอบสามรอบพู้นล่ะค่ะ หงายท้องเฮ็ดเพ้อเว้ออยู่ นี่ พอเพิ่นขึ้นได้เพิ่นก็ทำการเกรดต่อเลยค่ะ คำแพงพู้น เดี๋ยวเบิ่งคำแพงเพิ่นก็แล่นไปเอารถเพิ่นค่ะ ตะหน่อยตะหน่อยตะหน่อยไปเอารถแล้วก็ถอยตะหน่อยตะหน่อยตะหน่อยมาเทค่ะ บัดนี้ข้อยสิพาไปเบิ่งอันหนึ่งเด้อ เห็นบ่ เห็นดินมันเป็นดุบดับดุบดับบ่ ตอนแรกข้อยก็ว่าแม่นเจ้าของเมาแดดตาลายบ่วะ เอ้า สิบล้อเราก็สิจมแหล่บ่จมแหล่ค่ะ ตั้งแต่ครึ่งทางเลย อย่าสู่เว้าฮอดปลายทาง เป็นไปบ่ได้ค่ะ เสร็จแล้วมาฮอดเทดัมเลยคำแพง งานหนักแม่นรถไถค่ะรอบนี้ นี่สังเกตเบิ่งดินเด้อมันจะเป็นดุบดับดุบดับอยู่ มัน พื้นทางใต้มันจะเป็นน้ำเป็นโคลนค่ะ มื้อนี้ข้อยเป็นเว้ากลับไปกลับมาบ่ เออ ก็ช่างมันเถาะเนาะ พอแต่ว่ากินข้าวแล้วบัดนี้เราก็สิพามาทดสอบนั่งเทิงรถค่ะ ว่ามันเป็นจั่งใด มานั่งย่อยค่ะ เป็นจั่งใดโยกบ่ โยกบ่โยกสังเกตจากพวงมาลัยเลยค่ะ ฟัดว่าซั้นจนว่าสิหลุดออก เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก บัดนี้เราก็สิมาเก็บงานค่ะ ถมดินแล้วเราก็สิมาเก็บงาน มาฝังท่อให้เพิ่นค่ะ เจ้าของที่เพิ่นก็สิซื้อท่อมา ใส่ท่อลงไปให้น้ำจากฝั่งนั้นไหลมาหาฝั่งนี้ได้ค่ะ แต่คันถามว่าท่อน้อยบ่ ข้อยก็ว่ามันน้อยอยู่เดะ แต่ว่ามันก็เป็นความต้องการของเจ้าของที่เพิ่นเนาะ เพิ่นก็บ่ได้อยากให้น้ำมันน่ะ บ่ได้เฮ็ดอิหยังหั้นแหม เพิ่นอยากให้น้ำมันไหลมาหากันซื่อซื่อ จากฝั่งหนึ่งมาหาฝั่งหนึ่งซื่อซื่อก็ เอ้า บ่เป็นหยัง ตามใจเจ้าของที่เพิ่นค่ะ นี่เราก็สิมาฝังท่อเก็บงานค่ะ เกลี่ยเกลี่ยเก็บงานให้เรียบร้อย รถไถก็เกรดเก็บงานคือกันค่ะ อ๋อย เสียงกระดิ่งลมข้อยแหม มื้อนี้คือโพดแท้ คือดังง่องแง่งง่องแง่งโพดแท้ อย่าเพิ่งรำคาญเสียงกระดิ่งลมกันเด้อ รำคาญก็อดเอาค่ะ บังคับมันบ่ได้มันลมแหม เกลี่ยงานตบตบ เอาเหยียบพร้อมค่ะ ให้มันแน่นไปเลย นี่ค่ะ เพราะว่าเจ้าของที่เพิ่นอยากเป็นคนละเอียดแหน่จักหน่อยค่ะ เอาให้มันถูกใจเพิ่นเลย คลิปมันกลับหัวกลับหางแหน่ก็ช่างมันเถาะเนาะ ตะแคงโทรศัพท์เบิ่งเอาเด้อจ้า อดเอาค่ะ ลายตาแหน่จักหน่อยเนาะ นี่ เก็บงานเรียบร้อยค่ะ เจ้าของที่เพิ่นก็ขี่รถแข่งรถไถไปเลยค่ะ ตรวจงานค่ะ เอาให้มันถูกใจเพิ่นเลย สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า